สวัสดีค่ะ ทุกคน มื้อนี้พามาชมบรรยากาศเนาะค่ะ บ้านๆ ของเฮาเนาะ นี่ค่ะ แต่ถ้าท้องฟ้าก็มืดครึ้มเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ นำกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง บรรยากาศเนาะ เฮ้ย ยืนสูบบรรยากาศแบบเข้าเต็มปอดเลยจ้ะ สุดยอดเนาะค่ะ เบิ่งท้องฟ้าครึ้มๆ ยามเช้าเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงปลา พุ้นน่ะ หิวติล่ะเนาะลูก เบิ่งไปนำกันเลยจ้า ยาวๆ ค่ะ ยาวๆ รีบโตนะคะ รีบโตนะคะลูก โตเร็วๆ โตเร็วๆ มา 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 มากิน มากิน เร็วๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ ทุกคนเนาะ ตื่นเช้ามาก็มีความสุขในการเลี้ยงปลาเนาะ แม่นบ่กินก็มีความสุขเด้อค่ะ เลี้ยงไปเนาะ เป็นลูกๆ ของเฮาเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเอ้ย เนาะ ให้เบิ่งใกล้ๆ บ่ได้ค่ะ มันเป็นจั่งใดนี่ มันเป็นจั่งใด อ้าว นี่แหละค่ะ กับภาพบรรยากาศบ้านๆ เฮา สดชื่นเนาะค่ะเนาะ กลับมาทีหนึ่งก็สูบเอาบรรยากาศเต็มปอด แล้วก็ไปสู้งานใหม่เนาะ ค่ะ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้ว จากคนที่แบบว่า โอ้ย อยากมาอยู่บ้านเด้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้เบิ่งคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ เบิ่งแล้วมีความสุขขนาดค่ะพี่น้อง สำหรับยายปุ๊แชนแนลเนาะค่ะ เนี่ย นานๆ ได้กลับมาบ้าน โอ้ ท้องฟ้าเป็นครึ้มๆ พี่น้อง มื้อนี้ ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วฝนเนาะ นี่ค่ะ ก็สิเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้แหละเนี่ย ตามท้องไฮ่ท้องนาบ้านเฮาเนาะ เนี่ย นี่แหละ อนาคตคิดไว้เนาะ บั้นปลายชีวิต ก็สิมาอยู่แบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ได้เก็บแต่ภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทางนั้นก็เป็นทุ่งนาเด้อค่ะเด้อ พุ้น ทางพุ้นแถวพุ้นเป็นทุ่งนา โน่นนาเขาเนาะค่ะเนาะ ยาวๆ ไปทางพุ้นเนาะ นั่นแหละค่ะ นี่คือไปทางนี้ก็เป็นเนี่ย เป็นบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ เป็นคลิปที่แบบบ่ยาวมากเนาะ เว้าเกี่ยวกับชีวิตบ้านๆ กับบรรยากาศบ้านๆ เฮาเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ